เฮ้ย ฮ่า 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 ในโลกที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยอันตรายแห่งนี้ มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้ นี่เธอ ให้ต่อยเลยอะให้ต่อยให้ต่อยเออต่อยสิ ไม่เป็นไรเลย เธอไปฝึกมาใหม่นะ เราไม่เป็นอะไรเลย เอ๊ะตรงนู้นอะไร เหมือนมีไฟอยู่ตรงนู้น What ทำอะไรกันเนี่ยสองคนนี้สู้กันเหรอ เหมือนเขาจะประลองกันอยู่นะฮะ โอ้โห โอ้โหใครจะชนะ เรียบร้อย เอาไปซะแล้ว โธ่ จะขอเป็นศิษย์ด้วยหน่อย ฝึกความแข็งแกร่งระดับห้าล้าน เรามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้เรามีความแข็งแกร่งอยู่ที่หนึ่งร้อย <laughs> ตรงนี้เขาต้องการห้าล้านเรามีอยู่หนึ่งร้อยวิ่งกลับบ้านก่อน ทำยังไงถึงจะเก่งแบบนินจาเมื่อกี้ แล้ววิ่งเร็วด้วย นี่เธอมาเข้าฌานอะไรตรงนี้เนี่ยมันกลางถนนนะเฮ้ย เดี๋ยวรถก็ชนหรอก เราต้องกลับบ้านไปฝึกก่อนนี่นินจานินจานินจาคนเมื่อกี้วิ่งเร็วมาก ท่านอาจารย์โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ก่อนอื่นนะต้องต้องฝึกพลังก่อน อันดับแรกเลยนายต้องไปฝึกยี่สิบความอดทนและยี่สิบความแข็งแกร่งก่อน เริ่มได้แล้วค่อยมารับรางวัล ได้เลยครับอาจารย์ ยี่สิบความอดทน นี่ใช่ไหมความอดทนฝึกความอดทนนี่วิดพื้นแบบโมโนโนเกะ ใช้วิธีการแบบกางแขนไปไกลๆ แยกแขนออกจากลำตัว แค่ยี่สิบเองมันจะไปยากอะไร เท่าไหร่ละ สิบแปด สิบเก้ายี่สิบครบแล้วครับอาจารย์ เสร็จแล้วครับ ขอรางวัลครับอ๋อนายทำได้ดีมากนี่รับรางวัลไปเลยเป็นโทเค็น เท่าไหร่ยี่สิบห้าโทเค็นเนี่ยนะ นายสามารถคูณพลังนายได้ด้วยการคูณสองคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกด้วยโทเค็น อ่าต่อไปฝึกความเร็ว What อะไรเดินไปแป๊บเดียวครบแล้วห้าสิบ speed เร็วมากเลยใช่ไหม <laughs> ใช่ครับอาจารย์ยังไม่ได้เดินออกจากที่นี่เลย เรียบร้อยแล้ว นั่งสมาธิใช่ไหม เอาผ่านอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนอาจารย์ผมเพิ่งจะนั่ง กายต้องแน่วแน่จิตใจต้องไม่หวั่นไหว มื้อนี้กินอะไรดี นี่ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วมาม่าดีไหมวันนี้ไม่น่าจะดี ท้องอืด บะหมี่ก็ไม่น่าจะดีแน่นท้อง อากาศร้อนๆอย่างนี้ ไอติมดีไหม <laughs> เข้าท่าเข้าท่าไอติมก็น่ากิน ได้ยังเนี่ย ยังอีก อ๋อได้แล้วโอเค เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ผมฝึกฌานเรียบร้อยแล้ว อ๋อสองร้อยห้าสิบ คูณสองด้วยหนึ่งร้อยโทเค็นเอ้ามีต้องพันหนึ่งคูณไปเลย คูณอีกทีหนึ่งคูณสี่ด้วยสองร้อยโทเค็นคูณไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา มันก็คล้ายๆกับพวก Power Simulator ทั่วไปเลยนะฮะ นั่งฝึก ฝึกนู่นฝึกนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ หมดยังครับ ตอนนี้นายสามารถล่องหนได้แล้ว ด้วยการกดปุ่ม T จริงเหรอครับอาจารย์ กด T เพื่อล่องหน โอ้ โอ้ เฮ้ย นายเห็นเราไหม นายเห็นเราเปล่า เห็นไหมเนี่ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ กลับมาดิ โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ อาจารย์มีอะไรฝึกอีกไหมเนี่ย ที่ไหนนะ ห้าพัน ห้าพันที่ยิม ห้าพัน ขอ speed เร็วกว่านี้ได้ไหม อัปเกรดนี่คืออะไร อ๋อ อัปเกรด rank มี transform ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน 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 ค่อยก่อน ดูท่าทางแล้วกดปุ๊บ ต้องเสียตังค์แน่นอน นี่ไงจิม เพื่อน เพื่อนมาฝึกแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขอใช้ด้วยได้ไหมอันนี้ นี่ หนึ่งจุดห้า มันต้อง หนึ่งพัน ก่อนถึงจะคูณห้า งั้นคูณอันนี้ไปก่อนเลย จะได้ อัพเร็วๆหน่อย คูณแปด คูณสิบหก โอ้ หมดแล้ว เราจะฝึกความเร็วไปด้วยได้ไหม ต่อยไปด้วยความเร็วด้วย สองร้อยสี่สิบ ในนี้ ดีมาก ฝึกวิ่งไปด้วย ฝึกต่อยไปด้วย มาโนโนเกะ จะได้ไม่เสียเวลา ดีมาก เขาต้องการเท่าไหร่เมื่อกี้ ห้าพัน ใช่ไหม ฝึกไป ฝึกไป เอ้ย วิ่งเร็วขึ้นนะตอนนี้ <laughs> วิ่งดุกดิกดุกดิกเร็วขึ้นตอนนี้ กลับมาแล้วครับอาจารย์ ไปฝึกมาแล้วครับ ทีนี้นายก็ใช้พลัง Energy Blast ได้แล้วด้วยการกดปุ่ม R จริงเหรอครับอาจารย์ ขอไปทดสอบดูหน่อย เห็นนะ ไปฝึกความอดทน หนึ่งหมื่น โอ้โห ขอดู Energy Blast หน่อย กดปุ่ม R ตรงนี้ไม่ได้ Safe Zone กดปุ่ม R Energy Blast นี่ ปาไปไหนเนี่ย โอ้โห นี่ ปล่อยพลัง ไอ้ข้างบน โอ้โห ทำไมเขาปาโดนผมได้ นายอยู่ใน safe zone ออกมาข้างนอกดิเฮ้ย ออกมาข้างนอกสิ อยู่ใน safe zone น่ะ ตรงนู้นน่ะ เออ โอ้ โดนได้ยังไงเนี่ย หลบแล้วนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ มานี่เลย หายตัวก่อน หายตัวก่อน หายตัว หายตัว หายตัวก่อน อ่ะฮะ เขาไม่เห็นเราแล้วทีนี้ นี่ เออ รู้ได้ยังไงเนี่ย อาจารย์ครับ อาจารย์พอจะมีทางลัดไหมครับ ทางลัดเหรอมีแน่นอน เปิดดูที่ตะกร้าสิ อันนี้แหละครับอาจารย์ เมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วครับ วี ไอ พี Auto Train อ้าว มี Auto Train ด้วย Offer นี่คืออะไร สองล้านโทเค็น สองร้อยห้าสิบ ล้าน อัญมณี สี่สิบแปด ชั่วโมงคูณสองพลังการ boost สี่สิบแปด ชั่วโมงคูณสองในการโชคดี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อย่างแพง เฮ้ย อันนี้น่าสน Shadow Lord Void Emperor แล้วมันช่วยคูณอะไรไหมเนี่ย ใช้โทเค็นในการแปลงร่าง ห้าพัน โทเค็นเป็นนินจา คือเพื่อนเมื่อกี้ข้างบน ห้าพัน โทเค็น Void Emperor คืออันนี้ ห้าสิบ ล้านอัญมณี ห้าสิบ ล้านอัญมณี ยังอยู่ไหมข้างบน ยังอยู่ ยังอยู่ อะไร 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 ยังปามาอีก ยังปามาอีก เออ คนเขายืนดูตรงนู้นอยู่ ไม่ไหวแล้วอาจารย์ ข้างนอกมันอันตรายเหลือเกินอาจารย์ ขอทางลัดหน่อยแล้วกันนะครับ มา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  อ่ะฮะ <laughs> เปลี่ยนได้เลยใช่ไหมอันนี้ไง ใส่เลย ไหน ไหนอ่ะ เอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห เฮ้ย เท่ แล้วมันช่วยอะไรไหม เฮ้ย เหมือนจะช่วย เหมือนจะช่วย อ๋อ คูณห้า power ฮะ แล้วก็คูณเจ็ดอัญมณี ช่วยอยู่ อ๋อ เอามาเปิดอันนี้นี่เอง อัญมณี ห้าพัน อัญมณี เรามีต้อง สองหมื่นห้าพัน เนี่ย เปิดมาเลยสามอัน เออ อ่า เปิดทีละอันก็ได้ โอ้ ดาบน้ำแข็ง อันต่ำสุดเลยอ่ะ มันช่วยในการบูสต์ด้วยฮะ ของที่เปิดเมื่อกี้ สามจุดห้า ความอดทน สองจุดหนึ่ง ความแข็งแกร่ง แล้วก็หนึ่ง อ่า พลังจิตนะครับ แสดงว่าทั้งร่างที่เปลี่ยนแล้วก็ของที่เปิดมามันช่วยหมดเลย อันนี้ก็น่าจะเหมือนการ rebirth นะ ที่เป็นขั้นเป็น rank นะครับ ใช้ หนึ่งล้าน power power ก็น่าจะเป็น power รวมใช่ไหม power total power น่าจะอันนี้นะฮะ พลังรวม คือใส่ติดตัวเอาไว้มันก็ช่วยอยู่แล้วใช่ไหม เออจริงด้วย ไม่ต้องถือฮะ ของที่เปิดมาเมื่อกี้ ช่วยในการคูณความแข็งแกร่ง ไม่จำเป็นต้องถือ แค่ติดตัวเอาไว้แล้วก็ฝึกได้เหมือนกัน โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้ หนึ่งหมื่นความอดทน โอเคครับ ได้เลย เดี๋ยวไปฝึกที่ยิมก่อน ดูท่าวิ่งซะก่อนนี่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เลยนะฮะ รอบหนึ่ง โอ้โห เต็มแล้ว ห้าหมื่น ความอดทนแล้วก็ ห้าหมื่น พลังจิต ได้เลยอาจารย์ ไม่ยาก เอ๊ะ พลังจิตอยู่ไหน อ่า น่าจะต้องตรงนี้ ใกล้ๆกัน อยู่ด้านหลัง เออ นี่ไง นี่ไง ห้องสมุด นี่ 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 ตรงนี้เลย คูณเข้าไปเลย คูณสิบหกไปเลย สามสิบสองได้ไหม ไม่ได้ สองหมื่นห้า โทเค็น แปดสิบเก้า Robux เหรอ นี่ก็น่าสนนะ ขอสักหน่อย สามสิบสองไปเลย แล้วก็อันนี้ไปด้วย อันนี้สเต็งด้วย อ่ะ อ่ะ หกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปด ห้าหมื่นยัง ห้าหมื่นแล้ว หนึ่งแสนพลังจิตกับ สองพันห้าร้อย speed ถึงจะเดินบนน้ำได้ ได้เลยอาจารย์ ครบแล้วครับอาจารย์แสนหนึ่ง เรียบร้อย ทีนี้นายก็เดินบนน้ำได้แล้วนะ เดินบนน้ำได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง <laughs> เดินบนน้ำได้แล้วเพื่อน เอาวันนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ